คิมเบอร์ลี่พาระบุปลูกผักออร์แกนิกใช้ชีวิตติดธรรมชาติท่ามกลางบรรยากาศน่าอยู่ผันตัวเป็นคนสวน เมื่อพูดถึงคู่จิ้นที่หลายๆคนมาเป็นคู่จริงทำแฟนคลับนึกกับทั้งประเทศ คงต้องยกให้กับคู่นี้พระเอกหนุ่มหมากปริญและนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ ถึงแม้ว่าปัจจุบันจะไม่ค่อยได้เห็นละครคู่กันแต่ เมื่อเอามาอยู่ด้วยกันความเฟรนด์และความน่ารักทั้งคู่ถูกถ่ายทอดออกมาจนทำให้ คนที่ดูเป็นต้องยิ้มตามและทั้งคู่เหมือนว่าช่วงนี้ ทั้งคู่จะ คู่ความหวานกับ10เลยก่อนหน้านี้ทั้งคู่นั้นได้เปิดบ้านที่เขาใหญ่หลายๆคนได้ชมกันแล้ว เรียบร้อยแล้วและต้องบอกเลยว่าบ้านที่เขาใหญ่นั้นมีมูลค่าอยู่วิวดีเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยล่ะค่ะ แถมรอยบ้านเต็มไปด้วย รอบบ้านเต็มไปด้วยต้นไม้แถมยังมีดาดฟ้าไว้นอนดูดาวอีกด้วยแต่ล่าสุดในอินสตาแกรมของหนุ่มหมากเจ้าตัวได้โพสต์ สติกเกอร์ภาพ ทัวร์สวนผักออร์แกนิกที่ตอนนี้กำลังจะออก พืช ออกกดเลยล่ะค่ะจะเป็นยังไงมาชมกันเลยจ้า